ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาแต่เช้าเลยกับวง รถแห่เกรียงไกรศิลป์นะครับ วันนี้มาอัปเดตหน่วยสองครับวันนี้ หน่วยสองก็เอามาเพิ่มเสียงกลางใหม่นะครับ เพราะว่า วัดมีบางวัดก็ระบุจำนวนลำโพงมา เป็นเบสสองกลางสองครับ นี่ก็ทำสิบห้านิ้วให้ครับ สิบห้านิ้วโค้งหล่อครับนี่ครับ ตู้อย่างใหญ่ครับ ที่ใหญ่เพราะว่าปากแหลมมันใหญ่ครับ ปากแหลมเป็นเจ็ดห้าศูนย์สองปากชนกันครับ ผมเอาปากแหลมเอาลายตั้งสองตัวครับผมครับ ลายตั้งตู้จะเป็นลายนอนนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ ตู้จะเป็นลายนอนแหลมก็จะอยู่ทางในตั้งพอดีครับ เพื่อได้เสียงที่ส่งไกลมากขึ้นครับผมครับ ปากแหลมจะเป็นสององศานะครับ เดี๋ยวผมอธิบายปากแหลมให้ดู ปากแหลม ปากแหลมถ้าเรานอนอย่างนี้ นอนนี่ไปทางหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ข้อดีคือ ไม่เฟดกันครับ การเดินจะ smooth มาก แต่ข้อเสียคือการเดินทางของเสียงจะน้อยลงครับผม จะไม่ได้ไกลเท่าลายตั้งครับผม นี่ครับ คือการเดินทางอันนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจะได้ใกล้กว่าครับผมนี่ครับ มันจะสาดน้ำกระจายมากกว่า กระจายขึ้นฟ้าด้วยครับ <laughs> กระจายมากกว่าครับ สองรูครับสองรูกระจายมากกว่า แต่ถ้าลายนี้ครับ นี่ครับ จะยิงแบบตรงๆครับผมยิงแบบตรงๆครับ จะได้จะได้ไกลกว่าลายเมื่อกี้นี้ครับผม แต่เราก็ใส่จับเทิร์นกันสองตัวครับ ตู้ก็เลยใหญ่มากขึ้นครับผม ตู้ก็เลยใหญ่มากขึ้นครับ นี่อันนี้ก็ นี่กองก็เป็นกองสดครับกองสด เบสสองกลางสองครับ บางวัดเขาให้เข้าไปในสเปคนี้ครับ เข้าในโบสถ์ครับสเปคนี้ ต้องทำสเปคให้ได้ นี่กำลังติดตั้ง power ครับ ตั้ง power อยู่ power จะเป็นพวก Vertex ครับผม Vertex เอ็น พี โลเยนครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อ นี่เรากำลังติดตั้งให้ นี่ครับ อลังการมากครับ เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ กองก็จะเป็นกองไฟฟ้าครับกองธรรมดาแต่เราติดฉิกผ่าน ดี โฟร์ ครับ ก็จะเป็นกองไฟฟ้าทันทีครับ
งานเข้าแล้วพี่ไก่